โอ้โห โอ้ไปแล้ว นึ่งครึ่งก็ละบอกจุกกระเตียวนะเปื่อยโอ้โอ้โห กูจุดมาเลย เอากลับแค่สบายดีเลยกันสวัสดีนะแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านที่ตามแล้วก็หามาชมแล้วก็หามาเป็นกำลังใจนะ สบายดีตอนเช้าๆทุกคนเลย เช้ามันก็มีเม้นเช้าไปเลยนะสายเต็มละ ตื่นมาล้างหน้าแล้วก็ดังไพ่ไว้ไพ่บีติดจะเป็น อยู่ไพ่อยู่ก่อนไฟที่ดึงเข้าเลย อยู่ไห้คือเก่าทุกคนเลยหลังจาก ตั้งแต่ฝนตกนะนอนไห้ กลับมือแล้วก็ มามามือเฮตาเหมาะนะ มาหายตาบแล้วก็บีได้นอนเลยนะเป็นสองอาทิตย์แล้วบีได้มาทุกคนเลย มามัดโหนี่ ว่าสิมานอนคืนนึงแต่ว่า มาวานนี่แหละ มันมีเลี้ยวซ้ำนะออกมาก็สายเต็มละ สิเข้าก่อน มาค้างก่อน เอาถ้วยเลยปิดไปเลยไม่มีปิด ไม้จักเฮละ เอาวันนี้ก็หลังจากค้างเข้าแล้วกาทุกคนเลยเดี๋ยว มีข่าวดีมาบอก มาบอก เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องนะ ออกมาหายชุดนี้นี่ข่าวดีก็คือ ช่องค่อยกลับได้ใช้งานปกติทุกคนเลยช่องใหม่นะแต่ว่าช่องเก่ายังไม่ได้กลับมานะ ช่องใหม่กลับมาแล้วช่องใหม่ยังช่องเก่าทุกคนเลยในเรื่องกระยามานะได้ไปช่องหนึ่งแล้ว ก็ดีใจเยอะได้ กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วบัดนี้ก็ เอฟ ซี เพิ่นถามหลายคนก็นี่มานัดกับปูเลี้ยเรียบร้อยทุกคนเลยบัดนี้ ประมาณช่อง ประมาณสองร้อยก็ได้สองร้อยปลายต้น หาจักฮอดหรือบ่มีนับบ่สือฮอด หรือว่าร้อยปลายเนี่ยหมดเลยเลย มัดโหก่อนเพราะว่า ว่าสิจะมัดอันช่วงเดือนสิบเอ็ดช่วงเกี่ยวข้าวผู้ก็จะมาการหลายเว เดี๋ยวมัดไว้ตอนนี้ละ เพราะช่วงนี้กามันกาเว มันเบาบางเลยละ เดี๋ยวปีหน้าทุกคนเลย เดี๋ยวเบิ่งผลพุ่นละมันสิเป็นมะเลยบ่ แต่ว่าตัวเก่าเป็นอยู่แต่เก่าเลยก้นตัวเก่ามาปุคือละเป็นอยู่ดอกเบิ่งลาย ไม้ก็ตัดไว้แต่วาดนี้นะ แต่ว่าสิมัดเมื่อวานมันแล้วค้ำก่อนสิ เลยไม่ได้แล้วซ้ำ มาดำเนินการต่อ ได้แล้วมัดเลย มัดตัวน้อยดีกว่า ใช้คือได้แบบโบราณอยู่ได้ เพราะว่าใช้ตะปูมีบีไว้บีไว้ทุกคนเลยตะปูแพง กิกิโลนึงกำสาม กิโลนึงสามสิบพันนะ สามสิบพันก็น้อยเดียวนึงสามสิบพันกีบ ใช้คือแบบโบราณยังง่ายกว่า คือไว้ดินนะ มัดปัดชงนะควายเฮา ควายงูควายมักแต่มันนัดไปมดปีแล้วปีกายไม่ได้กินจังมะเลย มัดสามห่าวอยู่อยู่ละควาย ควาย น้ำมาจับเอ็ดโหอ้อมไม่ได้ดินนะแต่ว่ามันมีมีอยู่ทุกคนน้ำมาจับสองห่าวนะเฮาได้อยู่ ก็เลยเฮ็ดโหกันวิบนนี้ ช่วยแล้วตอนนี้ เข้าแล้ว ก็เลย ตัวน้อยอยู่ถึงยังเบาเลย เดี๋ยวไปด้านนึงนะนั่นนี่ เดี๋ยวหาเท้าเข้าก่อนยิงเข้าละกินน้ำยาก่อน เยอะมีแห้งคอยสู้เวสู้งานต่ออีก โอ้ยสุกแล้วนี่ ดึก มาไม่เอาข้าเตงนั่นละ มีขึ้นเทงเลย ผมพุงไม้นี่ เตงนี่ก็เคยจะหักเอาเฮ็ดใหม่มีเวลาเฮ็ดอยู่ อืมเหนียวเลย ติดอยู่นี่ นึ่งกระปูใช่นี่ยังติด มันนี่ก็กินนึ่งกระปูอีกทุกคนเลย กินนึ่งปูไข่กินได้วันนี้ หมดไปดีกว่า ไปมันหายเขาไปกินต่อทุกคนเลย นึ่งปูไข่กับต้มหอย ปูกันแช่ไว้นี่ นี่ลายตัวเลย ตัวเลย จับมัน ขึ้นได้เดียวนะ จับมันเข้าเดียวจะนอนมานอน หลายเต็บชิ้นนึ่งปูนี่กินนะนี่ ทั้งปูนี่ทั้งหอยนี่หอยนี่ต้ม แซ่บๆเดี๋ยวมันนี่ หลายเต็บ ต้มแง้งไปเลย ครบมือเจ็บเลยก็เลย ปูมันสุกไวนี่ โอ้อากาศก็กลับมาฮ้อนแล้วก็ฮ้อนขนาดเลย ฝนตกก็ตกเรียรอนะ โอ้ยอ้าขมมือละ โอ้ นึ่งก็แซ่บเลย มันจะมันนึ่ง หอมนึ่งปูนี่ ครบเจ็บแต่ไร ครบนี่โอ้ย มือจะขาด เรียบร้อยบาทนี่ หอยก็เรียบร้อยล้างเรียบร้อยละ เครื่องเต็มถ้วยได้ หอยค่อยเก็บตั้งแต่มือค่อยมาหาให้ตาบปูหอยนี่ เก็บเอานะแต่หอยโกงนี่เอามาคืนนี่หอยโกงนี่ การกับปูน้อยเดียวนึงเนาะเมื่อคืนนี่ ไป แปดโมงแปดโมงครึ่งก็มา ครึ่งชั่วโมงนะสามสิบนาทีนึงไปแป๊บเดียวนึงเอาพอกิน หอยนี่เก็บตั้งแต่ให้ตาบหม้อปูป้าไอ้เทงลืมมือมือนะ กลับมาย่างอยู่ต้มเลยนี่ ดังละไฟ นี่ โบจิเคอร์ที่คนใส่ลงไปนี่ โบจิเคอร์นะ เป็นน้ำพืชเป๊ะ จะเกลือกันดูเลย จะเกลือบงเลยเกลือเลย จะกินน้ำลายก่อน มาหาหอยลงไปเลย ปูก็นึ่งอยู่เทิงนี่หอยอยู่หลุมผู้ชุกความเดียวเลยนะ อ้าวบาดนี้ เรียบร้อยบาดนี้ ไป รอประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงทุกคนเลยจะได้กินนะ ไปหลังจากรอนึ่งปูกะ มาเม่นมากระถินกันทุกคนมากินกับ จำแจวนึ่งปูเลย นี่กุ้งน้อยๆนึง เป็นด็อกเตอร์มันจะสูง แม่นทุกคน โอ้มาหง แม่ต้องกิบเป็นด็อกเตอร์ปีกันเนาะ มาหงเงา มาถินน้อยนี่แซ่บได้ มาถินใหญ่ไม่แซ่บ สายพันธุ์น้อยนี่แซ่บ ได้โพนึงแหละ สองโพพอแล้ว อากาศร้อนเลยดิมันนี่ นี่ มาเบิ่งก่อนมันนี่สุกหรือยังนะหึงเติบละ โอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว นี่ ผมก็ก็ได้สุกละ ผมก็ผมก่อน อ่ะหอยก็สุกก็ได้หอยก็ได้ ลูกอยู่ ไปนะ โอ้โห โอ้ไปแล้ว นึ่งครึ่งก็ละบอกจุกกระเตียวนะเปื่อยโอ้ โอ้ทุกคนเป็นแต่แซ่บกันเลยนี่ กินอยู่พี่ได้ต้นหอมน้ำใหญ่นี่ ขึ้นกินอยู่เทงไม่ได้ทุกคนเลยฮ้อนแห้งอะไรอากาศมันเอาเท่าไหร่ เพิ่งเอานี่หอยกะ โอ้ กูทุนมาเลย ลูกมันจากหอยกันเลย นี่ เจียวนี่ตัวเจียวนะ มีแต่ปูมีแต่หอย มะปกตินกะปกกะปะแกมที่เอามาเมื่อกี้นี้ โอ้ยมามามาไปพี่น้อง แซ่บๆนี่ ต้มหอยเนี่ย มีนว่างละ หอยเลอหอยเด้อนี่ หอยเลอเก็บตั้งแต่ผู้ ช่วงให้ตับหม้อหอยออนไลน์เท่าไรแต่ มีว่างเก็บมันนะโม่เอาให้ตาบ ปัญญาไม่ตาบเมดเลยเยอะเลยหอยมันไปหามีมีได้เลย มันมาเป็นช่วงอันนั้นนะช่วงเฮ็ดโอะนะหาเก็บช่วงเฮ็ดโอะนะได้เอากินเฮ็ด เอามาขังไว้หลายมือแล้ว บ้าอย่างที่ไงลืมมาเมื่อ กลับมาเสียยังดูต้มไปเลย โอ้โต หลายได้หลายคนเลย ซ้ำจะกินบาดนี่ นี่เป็นตัวอย่างนี่ น้ำเปร มาเป็นกระปุกตัวเลย อืมโน่ขนาดเลยตุ้งขนาดเปรตั้งแต่เขาเฮ็ดมือผุดตกพุ่นละ เอาปลาน้อย ปลาน้อยที่มันเน่านะ เนี่ยเน่านะปลาน้อยที่มันเป็นๆนี่แหละ แต่ว่ามัน ถือน้ำนะมันอ่อนปลาน้อยที่นั่นเสียเลยนะ อย่างนี้นะลูกนะเอาลูกปลาเค็งเฮ็ดตัวเลย ปลาลูกปลาเค็งทั้งหมดได้ ล้างขักมาเฮ็ดปลาเละเสพแต่ใด เฮ็ดเองกินเองเอาชิมก่อน วิธีกลางมันนี่ น้ำมันไปเลย ยังหวั่นจักเลย โอ้ตุงเลย เปะมาเป็นวันนี้ ฮอตก็เลย วันขนาดเลย มันไข่จะแล้วมันไข่ เอา มา เจียวก่อน เจียวน้ำปลาไป โอ้กาดมันเอาแห้งแต่ไรซ้ำในซีนห้าเลยขึ้นเทงอยู่ไม่ได้นะ แซ่บแซ่บบัดนี้ ชิมตัวเลยก่อนตัวนี้แหละ จักจะกินนะเลยเรายิงข้าวแห้งละ ข้างหลายมือมีขมเลยเลยเด้ มาไม่จะขมมันกินเห็ด กินเห็ดตาบ ให้มีชุกเบอร์ให้เลยยังมีทุกคนเลย พอมากินเห็ด มา เข้าไปรุมมันทุกคนเลยมีมันตั้ง กดแซ่บ มามาไปพี่น้อง กินข้าว ข้าวเช้าก็สายติบละ กินข้าวเช้าโกงก็ทิ้งเลยนี่ไหน อือหือ ข้างหลังเป็นปั๊มนัดเก่านะ ต้นไม้เย็นทำไม ต้นลำไยมีเป็นมาก เก็บมาปลูกก่อน มีมะไปเลยนะ คือจี้กินขึ้นวันมะอยู่ จากธรรมชาติตัวเลยหากินแล้วอยู่ไหนเนี่ย พอได้กินอยู่ได้ อืม ปลาไอเชฟเลยโอ้สุดยอดอ่ะ ไม่เคยเห็นปลาจากเธอแต่เกิดมา ครั้งแรกในชีวิต ชื่อข้าวน้ำหอม ออกก่อน มันจะขมนิดนึง มันคือยำแดงไงยำนี้ เป็นเบอร์กินขี้มั้ย แต่ว่าเจียวซีฟู้ดทุกคนแซ่บ แต่ว่าไม่มีกระเทียมนะ ลืมกระเทียมมามาคิดกะลืมมา มากินข้าว มากินดิบอ่ะมีมา มันมาขึ้นเดียวเลยไม่เอาเพิ่มเพิ่มมา ตัวนี้มาอะไรเป็นบางอ่อง อ่องกับมะ อ่องกับมะ แล้วแต่นะ เจ็บเลย โอ้ ดู อืมจ้ะ พักกันเลย ต้มพอดีเลย อืม อ๋อเดี๋ยวส่งออกมา เอากินก็ได้ เดี๋ยวส่งอ่ะ ช่องตัวเก้ากลับมาได้ทุกคนเลย ก็จะเป็นแนวเลย เดี๋ยว แต่ว่าช่องใหม่นี่ก็เฮ็ดถ่ายวิถีชีวิต บรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่า ถ้ากลับมาได้นะ ก็หัวกุ้งเนาะ หัวกุ้งน่ะเจ้าบังพาย หอยเก็ดนี่ มีเมืองเพลงในหอย จะเอิ้นหอยหอมบ่